73ตัวต่อไปมันจะขึ้นบนหรือลงล่างแค่นั้นล่ะ
ชุด200ค่ะ
จ้ะ ตัวนี้ยังมีประโยชน์อยู่นะพยายามดูนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังอีกที เพราะมันเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ย มันยังไปได้อยู่แต่ว่าเราเจาะให้ถูกแค่นั้นล่ะ
ตัวไหนคะ
แต่สูตรแล้วก็จะได้อะเดี๋ยวเราขอเวลาสักหน่อยไม่รู้จะได้หรือเปล่าทำไมถึงต้อง8พอดูบันไดแล้วรู้สึกว่าเลขตัวเก่าเขาจะมา
หมดเลยเหรอ
มันมีสไตล์นี้เขาเคยออกตัวเก่ามานี้เราก็ แนวทางเราก็ต้องพูดถึงละ เพราะสังเกตให้ดู คาบเส้นเนี่ยอันนี้มันจะเป็นหวยคาบเส้นเนาะ เส้นตัดพอดีเราสังเกตดู ตัวนี้1196หวยก็ออก519อ่ะคือเอาตัวเก่ามา2ตัวแต่ตัวนี้เจ็บใจมากในงวดนี้
อืม
106คือมาทั้ง3ตัว แล้ว0มาบนล่างด้วย นี่แหละปัญหาคือเขาจะเอามาแบบเดิมหรือเปล่า งวดที่106เรากะว่าเขาเอามาแค่ตัวเดียวเขาเล่นมา3ตัว แต่ทั้งหมดเขาเอามา5ตัวนะ งวดนั้นเอามา5ตัว
อือฮึ
แล้วก็มางวด519นี่ มันเป็นเลขตัวเก่าถ้าหมดมี2แค่ตัวเดียวเองมั้ย นี่เห็นสังเกตดู 157 19 196แต่ว่ามาคือออก519มี2กับ8มาแทรกเองเลขตัวเก่ามาเลย ทั้งวันนี้ถ้ามาตัวเก่าอีกก็เล็งไปที่8กับ7
ตัดสามไปบ่สามมันเยอะ
แล้วเขาจะมาเล่นแบบตัวเก่าหรือมา3 7 8อีกคือจบเลยนะนี่
อาจจะเปลี่ยนจาก7เป็น1
หรือจะเปลี่ยน7เป็น1หรือเปล่า8 1หรือเปล่าแบบนี้95มาล่างได้ไหมอ๋อเดี๋ยวขอวิจารณ์ก่อน ตามเป็นไปได้นะเดี๋ยวขอดูเดี๋ยว ตามบันได น่าจะเป็น59ถือเดี๋ยว8 7 59 59ได้จะได้59 19 09ได้นะถ้ามาล่างอ่ะได้เลยแบบนี้ นะครับเป็นคนที่ไม่อยู่สบาย
ต่างจังหวัดนี่ร้อนก็ร้อนแบบโล่ง
ร้อนก็โอเคพอทนอยู่756 732จะลองดูนะลองไล่ไปนะเดี๋ยวส่วนตัวผมก็จะไล่อีกแบบหนึ่ง FC ก็หัดไล่ไป แล้วผมก็จะ พยายามลดบอก เรื่องบันไดก็จะพยายามลดลงหน่อยเพราะว่าบางคนเข้าใจแล้ว นะครับผมบางครั้งมานั่งคิดดูเขาให้ เราบอกแนวคิดไปแล้วล่ะแต่ทีนี้เราบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเขาก็ให้คนเดียวเป็นคนพูดอะนะครับให้โดยเฉพาะเลยแบบเงี้ย756 732
คนก็เตรียมการนะไม่ใช่ว่าตัวเก่าจะมาตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ย
ลงข่าวที่แล้วหนูถูกกระเป๋าตังรางวัลที่4ถือว่าดวงดีนะสุกัญญา อินทกิจนะครับครับก็ถือว่าดวงดีตั้งแต่ผมขายลอตเตอรี่มาผมไม่เคยถูกเลย ไม่เคยถูกรางวัลเลยนะ ถูกแต่3ตัวหน้า3ตัวหลัง2ตัวนะครับอยู่ประมาณนี้รางวัลนอกนั้นใหญ่ๆยังไม่เคยโดนเลย มันเป็นวาสนาเรา บางครั้งก็แนวคิดบางเขาบอกว่า บางครั้งให้เราเบรกอะไรบ้างแบบนี้นะ ลุงครับฝันว่าแบบนี้ให้ดูยกตัวอย่าง เอาว่าสมมติว่าแบบง่ายๆเมื่อกี้873มันเป็นทั้งบนทั้งล่าง73เนาะ รับมุกคือ5445หรือใครจะเอา52ตัวเก่าก็ได้เป็นแต่ผมคิดว่าน่าตามรูปภาพน่าจะเป็น54เนี่ยนะคือรับมุกทะแยงเฉยๆเนี่ย73มันนอนแบบนี้เรารับทะแยงอ่ะหลักการง่ายๆ บอวินก็ร้อนเอาบอวิน5
สังเกตดู
5แล้วก็มา7 1 5 7แต่ตัวนี้เป็น857เห็นไหม157คือมาเหมือนกันเลย5กับ7ตัวหลักสิบตัวต่อไปนี่ถ้าชัดนี่ก็คือรู้เลยนะนี่ นะครับอยู่ประมาณนี้ ผมนั่งคิดอยู่ ถ้าเราเดาหลักสิบได้อะผมว่ามันน่าจะง่ายอะ ขอเวลาสักนิดก่อน41ได้นะจ๊ะ41ได้872ตัวเก่าเลยเหรอลดแต้มเหรอทะเบียนของมาสด้าคันเก่านะมันเป็น5602นะครับแต่ว่าทะเบียนจะเป็นของกรุงเทพผมจำไม่ได้ต้องไปเปิดหาดูก่อน แต่ฝันว่ามันข้างหลังพังหมดเหลือแต่ข้างหน้า เป็นรถเก่านะทะเบียนรถเก่าคือ5602ไม่รู้จะเกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะงวดที่แล้วน้องก็ฝันว่าเห็นรถ ปัจจุบันนะหายใช่ไหม แล้วก็โดนชนแล้วขาดครึ่ง หวยก็หมอก73ถึง3670นะมันคู่ห่าง วันนี้ทะเบียนรถเก่าไม่รู้จะเกี่ยวไม่เกี่ยวนะ พูดให้ฟัง แต่จำได้แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดนะทะเบียนรถ ที่มาจากกรุงเทพทะเบียนกรุงเทพจะเป็น8769หรืออยู่ประมาณนี้ พูดให้ฟังเฉยๆมันรู้จะใช่หรือเปล่า ครับเดี๋ยวก็ว่ากันอีกเพราะว่าเราก็ให้ไปแค่นี้ก่อน นอกนั้นเราจะคุยเป็นสาระนี่คือตัวที่วางไว้ก่อนแล้ว นะถ้าไม่คิดมากตัวเก่าก็น่าลุ้นอยู่ นะครับ เพราะว่าเขาเด่นอยู่ที่ คน5คนอยู่บนเรือ แล้วก็ อยู่บนรถอีแตนรถอีแตนผมก็ตีเป็นเลข4อยู่แล้วนะครับอยู่ประมาณนี้5รู้สึกว่าเขาจะเด่นมากอะ แล้วก็มาเด่นที่ว่าเขาจะเด่นหลอกไม่หลอกคือ ลูกเมลอนหรือแตงโมเนี่ยคล้ายๆแตงโมหรือเมลอนมองไม่ชัด ครับตัวนี้ตัวสำคัญเลย ถ้ามาออกเมลอนก็ถือว่าเป็นเลข0มา ซึ่งตามปกติเขาน่าจะมาเลขล่างอ่ะ0นะเพราะวางอยู่กับพื้นเพราะวางอยู่บนเรือนี่ หรือจะบอก50หรือเปล่า เมลอน50กับ54หรือเปล่า ตามหลัก5บน5ล่างก็น่าคิดอยู่นะ น่าคิด แต่ที่เรามาดูผู้หญิงที่เขากำลังกองไอ้ ดอกอัญชันนี่ละเลยดู9อัน1 1 5 7 7 5ตัวนี้ออก52 7ตัวนี้ออก73 73 7 2 3เชื่อมไปนี้ไป8ได้ไหมเห็นไหม48ก็อยู่ตรงนี้34ถ้าตัวเก่ามาก็34อะไรอยู่ตรงนี้นะเบื้องต้นอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง และตัวนี้น่าคิด นะหวยออก17 52 37นี่ตัวต่อไปก็อยู่ใกล้ๆคาบเส้นนี้แหละ57ก็รับมาแต่บนเพราะว่าตรงนี้ผมเคยถูก3 3 7 3ตัว37ก็น่าจะลงมาต่อมานี้37ทางนี้ก็คือ37ทั้งสองฝากก็ตัวนี้เป็นตัวกลางเห็นไหม พอดีบังเอิญศูนย์มาเป็นหลักแสนด้วยนะครับ ก็น่าอยู่บริเวณนี้ เบื้องต้นผมก็มอง64ก็มองนะ68ก็มอง นะครับ ถ้าไปออกพศประเทศก็498ก็ถือว่าอยู่ในเซตอยู่นะ กับ6เป็น9อ่ะนะ ฝันว่าจะออกเรื่องผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่มันชอบเพี้ยนไปแต้มสังเกตดู เอานี่มีเรื่องให้พูดให้ฟังว่าอีกน่าจะสุดท้ายแล้ว ช่วงนี้ หวยเราจะผิดแต้มเนาะ มันจะไม่ถูก
แต้ม ขึ้นแต้มลงแต้ม
ขึ้นแต้มลงแต้มงวดที่แล้วเราให้74ออก73งวดนี้ไม่ดูเอานะไม่รู้ตัวไหนมันจะลงแต้มขึ้นแต้มนะผมก็ไม่รู้ ถ้าตัวนี้ ลงแต้ม หรือขึ้นแต้มอ่ะก็แล้วแต่นะ ถ้าขึ้นแต้มเป็น49ก็ถือว่าสวยอ่ะ